กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในเมืองไทยโบราณ ที่ซึ่งป่าไม้เขียวขจี ทอดยาวไกลสุดลูกหูลูกตา และลำธารใสเย็น ไหลผ่านหมู่บ้านเล็กๆ ที่แสนสงบ มีพระราชวังไม้สักทองหลังงาม ตั้งอยู่บนเนินเขา เจ้าชายสังข์ทอง พระราชโอรสองค์เดียวของพระราชาและพระมารดา ซึ่งเกิดมาพร้อมเปลือกหอยทองคำใบงาม ที่เปิดประตูสู่โลกเวทมนต์รอบตัว ท่ามกลางเสียงนกร้องกระจิบนกกรอบแสงแดดยามเช้า สังข์ทองเป็นเด็กชายผู้ฉลาด มีใจกล้าหาญและเมตตา สมกับคำร่ำลือที่ว่า เจ้าชายหอยทองคำนี้จะนำความสุขและความสงบสุขมาสู่แผ่นดิน แต่วันหนึ่ง แม่เลี้ยงใจร้าย ผู้มีใจอิจฉาและเต็มไปด้วยความริษยา เห็นว่าเจ้าชายสังข์ทองจะได้รับรักและยกย่องมากกว่าตนเอง จึงคิดปองร้ายและขับไล่สังข์ทองออกจากราชวังกลางค่ำคืนที่ดาวหลับฟ้า เธอสั่งให้ทหารพาเจ้าชายไปทิ้งไว้ในป่าใหญ่ ลึกสุด ซึ่งเต็มไปด้วยอันตรายและปีศาจร้าย เจ้าชายวัยเยาว์แม้จะรู้สึกกลัวและเศร้าใจ แต่ด้วยเปลือกหอยทองคำที่ส่องแสงวูบวาบ และหัวใจที่เข้มแข็ง สังข์ทองรู้ว่าเขาต้องออกเดินทางและเอาชนะโชคชะตาที่รออยู่ข้างหน้า ระหว่างที่เจ้าชายเดินผ่านป่าไม้หนาทึบ เขาได้ยินเสียงกระซิบหวานของลม พัดผ่านใบไม้ และกลิ่นดอกไม้ป่าแสนหอมสดชื่น ช่วยปลอบใจให้ไม่หวาดกลัวมากนัก ป่าเต็มไปด้วยสัตว์ป่าหลากชนิด และลำธารใสที่เคลื่อนไหวต่อเนื่องสู่ที่ไกลโพ้น ด้วยความที่เป็นเจ้าชายจิตใจดี สังข์ทองจึงหยุดพักผ่อนและนำอาหารที่มีติดตัวมาเลี้ยงนกและสัตว์ตัวเล็กๆ อย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แม้กระทั่งสัตว์ป่าที่แอบดูจากในพุ่มไม้ก็รู้สึกชื่นชม และค่อยๆเข้ามาใกล้สังข์ทองด้วยใจเชื่อมั่น วันเวลาผ่านไป สังข์ทองเรียนรู้ที่จะเอาชนะความกลัวและความหนาวเหน็บ เขาได้พบกับภูตผีในป่าที่แฝงตัวในร่างสัตว์วิเศษ สัตว์เหล่านี้มีพลังช่วยเหลือและคำแนะนำ ที่สำคัญบางตนยังบอกเล่าถึงความหมายของเปลือกหอยทองคำที่เจ้าชายนั้นถือครอง ว่าเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ ความเมตตา และปัญญาที่จะนำชีวิตไปสู่ความสุขที่แท้จริง ภูตผีเหล่านี้สอนสังข์ทองให้รู้จักใช้ความดี เอาชนะอุปสรรค และคิดแก้ไขปัญหาด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง ในขณะเดียวกันก็มีปีศาจร้ายและกับดักที่วางไว้ ทดสอบความกล้าหาญและความเฉลียวฉลาดอยู่ตามเส้นทาง อุปสรรคเหล่านั้นท้าทายเขาให้คิดและเลือกหนทางที่ถูกต้องอยู่เสมอ ในคืนหนึ่ง ขณะที่พระจันทร์เต็มดวงส่องแสงเจิดจ้า สังข์ทองได้พบกับชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่กำลังถูกคำสาปร้ายครอบงำ หมู่บ้านนั้นถูกฝนฟ้าคะนองและภัยพิบัติถาโถม ชาวบ้านต่างหวาดกลัวและหมดหวัง เจ้าชายไม่รอช้า เขาใช้เปลือกหอยทองคำเป่าทำนองเสียงระฆังอันสดใส ทำให้เมฆฝนสงบลง สัตว์วิเศษและภูตผีต่างออกมาช่วยกันฟื้นฟูหมู่บ้านให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง สังข์ทองยังใจดี ชวนชาวบ้านร่วมมือกันแก้ปัญหาใหม่ สอนให้ใช้ปัญญาและความกล้าหาญร่วมกันสร้างชีวิตที่ดี ต่อมาเมื่อข่าวลือถึงความกล้าหาญของสังข์ทองเริ่มแพร่หลาย แม่เลี้ยงใจร้ายที่กำลังวางแผนร้ายครั้งสุดท้าย ได้ส่งปีศาจร้ายทรงพลังเข้ามาขัดขวาง เจ้าชายต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคใหญ่ที่สุดของชีวิต ปีศาจร้ายที่มีพลังมืดเข้มแข็ง และความเกรี้ยวกราดเหมือนพายุฤดูร้อนที่ไม่หยุดหย่อน แต่สังข์ทองไม่หวั่น กลับดึงพลังแห่งเปลือกหอยทองคำที่เปล่งแสงสีทองสว่างวาบออกมา พร้อมกับความเมตตาที่เขาเก็บไว้ในใจ เปรียบเสมือนดวงไฟนำทาง การต่อสู้นั้นเต็มไปด้วยแสงแวววาวและเสียงก้องกังวาน เสียงเป่าของสังข์ทองดังกังวานก้องป่าทำให้ปีศาจเริ่มอ่อนแรง และวินาทีนั้นเอง เจ้าชายไม่เลือกที่จะทำลาย แต่กลับใช้ปัญญาพูดคุย และแสดงความเมตตาต่อปีศาจร้าย ให้โอกาสกลับใจและเปลี่ยนแปลง ปีศาจร้ายค่อยๆพละจากความชั่วร้าย กลายเป็นผู้ปกป้องป่าและชาวบ้านแทน ความสงบสุขกลับคืนสู่ดินแดน แม่เลี้ยงใจร้ายที่เห็นใจผิดจึงกลับใจและขออภัยเจ้าชาย ในวันรุ่งขึ้น พระราชาและประชาชนต่างร่วมเฉลิมฉลองการกลับมาของสังข์ทอง ด้วยเสียงเพลงและรอยยิ้มบนใบหน้า ดอกไม้โปรยปลายเต็มท้องถนน และบ้านเรือนไทยไม้เรียงรายกลางแสงอาทิตย์อบอุ่น เจ้าชายสังข์ทองได้รับสถาปนาเป็นพระราชาองค์ใหม่ที่ทรงปรีชาสามารถนำพาความสงบสุขและความรักกลับมายังแผ่นดิน เขายังได้สอนให้ผู้คนในอาณาจักรตระหนักถึงคุณค่าแห่งความกล้าหาญ ความฉลาด และความเมตตา ที่เป็นเครื่องมือสำคัญในการเผชิญทุกอุปสรรค และจากวันนั้นเป็นต้นมา ทุกครั้งที่เสียงเปลือกหอยทองคำดังก้องในป่า เสียงนั้นจะบอกเล่าเรื่องราวของเจ้าชายผู้กล้า ผู้ซึ่งไม่เพียงแต่ใช้พลังเวทมนต์ แต่ใช้น้ำใจและความรักในการเปลี่ยนโลก เป็นคำสอนให้เด็กๆทุกคนรู้ว่าไม่ว่าความยากลำบากจะหนักหนาสาหัสเพียงใด หากเรามีความกล้าหาญใจดี และรู้จักใช้ปัญญา เราก็จะสามารถเอาชนะทุกอย่างได้อย่างสง่างาม และเจ้าชายสังข์ทองก็เป็นเจ้าชายผู้ยิ่งใหญ่ที่ดวงใจของคนไทยทุกคนรักเคารพมาจนทุกวันนี้